ถ้าพี่น้องชาวลำปางกับพวกเรา ร่วมมือกันอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่งานของพวกเรายังไม่จบครับพี่น้อง วันนี้ครบรอบหนึ่งเดือน ที่มีผลการเลือกตั้ง กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องชาวลำปางเลือกพวกเรามา ผมขอให้คำสัญญา ต่อหน้าพระธาตุลำปางหลวง ว่าพวกเรา จะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังแน่นอน อาสาทำงาน รับใช้พวกท่านจนกว่าท่านจะเข้าใจการทำงานของพวกเราท่านไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงครับเรายังจะเป็นสส เป็นนายกที่รับใช้พวกท่านอย่างเท่าเทียมกันแน่นอน
เรียบร้อยเจอแล้วนะครับ ครบทุกคนครับวันนี้นะครับพิธาปวีณาเสถียรครับนิติพลผิวหมอนะครับราพัฒสอนนิยมสดกฤตพ
ที่ต้องไปดูแลของเขากันนะฮะ ของใครของมันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวคุณทิมอยู่ตรงนู้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกล
นะครับให้พี่ทิมเดินมาที่เวทีหน่อยนะครับสตาฟครับ
เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวลำปางที่เคารพรักทุกท่าน ต่อหน้าหอนาฬิกาลำปาง ผมบอกพวกคุณแล้วใช่ไหม ว่าเวลาอยู่ข้างเรา ครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่พิสูจน์ กับพวกเราแล้วว่า ถ้าเราร่วมมือกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ต่อหน้าหอนาฬิกาลำปาง ที่บ่งบอกถึงเวลาและอารยะของลำปาง เวลา แห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วครับพี่น้อง ทำที่ทั้งลดความเหลื่อมล้ำแก้ไขปัญหาให้ทั้งกับคนรุ่นใหม่และแก้ปัญหาให้กับคนรุ่นใหญ่ไปพร้อมๆกันทำให้ลำปางเป็นเมืองต้นแบบห้ามพลาดที่น่าอยู่สำหรับคนทุกคนชีวิตที่ดีกว่าความหวังว่าครอบครัวเราจะดีกว่าความหวังว่าสังคมของเราจะดีกว่าความหวังว่าจังหวัดของเราดีกว่าแล้วเรามาเปลี่ยนประเทศไทยแล้วเรามาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ
เจี๊ยบรถอยู่ไหนเจี๊ยบ เจี๊ยบรถอยู่ไหน
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายพี่ต้นด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ